สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับวันนี้นะครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็จะมาเฉลยนะครับ รูป นี้นะครับที่ถามไว้เมื่อวันก่อนนะครับ ถามว่านะครับ ตาสีขาวเดินนะครับ จะทำ จนนะครับ ม้วนเดียวจบนะครับ หนีดีไล่ดี กี่ตาจนนะครับ เป็นตาของสีขาวเดินนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นดำเดินนะครับสีดำถอยหลังกลับมาลุกจนเลยนะครับ ดังนั้น เราต้องสร้างทีเดินนะครับเอาจังหวะทีเดินครับ ทำต่อเนื่องนะครับ สีดำนะครับจะไม่มีสิทธิ์ได้จับโคนนะครับได้จับม้าได้จับเรือ สี่ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ได้จับเลยนะครับ จับได้แต่ขุนอย่างเดียวเราก็มาดูกันครับว่า จะทำเยี่ยงไรนะครับตาที่หนึ่งนะครับ เรือลุกครับ ขุนหนีครับ ลุกอีกทีครับสองครับ หนีครับ กลับไปลุกอีกทีนะครับสามครับ ถ้าย้อนกลับมานะครับ ก็สี่จนนะครับดังนั้นกลับมาไม่ได้ครับไปต่อนะครับ สี่ลุกครับ นะครับสี่แล้วนะครับ เราย้อนกลับมานะครับมันมีไปกับย้อนครับย้อนกลับมาครับ ห้าครับ หกครับ เจ็ดนะครับ ตายตาที่เจ็ดนะครับ ดังนั้นนะครับ ดังนั้นเราย้อนกลับมาไม่ได้นะครับ ย้อนกลับมาไม่ได้นะครับจะตายตาที่เจ็ดนะครับดังนั้นต้องไปต่อนะครับ ว่ารุกตาที่ห้าครับ นะครับ ห้านะครับย้อนกลับมาครับ หกครับ นะครับ กลับมาครับเจ็ดครับ เจ็ดแล้วนะครับ ก็มีทางเลือกอยู่สองตานะครับคือไปทางซ้ายกับไปทางขวานะครับ เราลองไปทางซ้ายก่อนนะครับ ลูกแปดครับ ตายเก้านะครับลูกจนนะครับ ดังนั้น ไม่ได้นะครับ เมื่อโดนลุกแล้วก็ต้องไปทางขวานะครับ ก็โดนเอาเบี้ยลุกนะครับ เบี้ยลุกเข้าไปเป็นตาที่8นะครับ คุณไม่มีทางเลือกนะครับถอยหลังได้กับตาเดียวนะครับ ตาที่8อยู่นะครับก็ถอยหลังครับแต้มสำคัญเลยนะครับ โดยการลอยนะครับลอยเบี้ยเข้าไปนะครับตาที่9ครับลุกครับนะครับ9ไปแล้วนะครับ บังคับนะครับไปไหนไม่ได้นะครับ ต้องกินนะครับ ตาที่10นะครับลุกครับ10แล้วนะครับลุก ไปไหนไม่ได้นะครับก็ต้องขึ้นอย่างเดียวนะครับไปทางเฉียงเฉียงครับก็ช้อนครับช้อนหน้าแกงนะครับ11นะครับ ถ้ามาตานี้ครับ12จนนะครับดังนั้นดีที่สุดนะครับต้องขึ้นนะครับ ก็รุก 12 นะครับ บังคับนะครับ ถอยหลังมาตาเดียวก็โดนรุกตาที่ 13 จนนะครับ ก็เป็นการต่อยนะครับ ต่อยอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ ถึง 13 ตานะครับ เป็นการรุกอย่างเดียวนะครับ ที่สวยงามมากนะครับ ก็ฝากให้นักหมากรุกนะครับ มือสมัครเล่น เยาวชน มือใหม่ หัดขับนะครับ หัดเล่นนะครับ ก็เอาไว้ฝึกฝนนะครับ สร้างทีเดินจังหวะนะครับ เพื่อเข้าทำอย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นไหมครับว่าทำให้เกิดการรุกจนได้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ สรุปแล้วนะครับ 13 ทีนะครับม้วนเดียวจบนะครับ สวัสดีครับ